สวัสดีค่ะทุกคน มินาซังคอมบังวะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ FanFernFun Channel ช่อง YouTube ที่จะนำคุณไปสู่ประสบการณ์และแง่มุมใหม่ๆ เกี่ยวกับการนำเสนอภาษาและวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นค่ะ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะติดตามช่องนะคะ สามารถที่จะกด Subscribe หรือติดตามได้ทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์คำติชมเอาไว้กับเฟิร์นก็ได้ค่ะ ในช่องคอมเมนต์นะคะ皆さんこんばんは。日本人の方の皆さん、今日もまたタイ人にタイ語でいろいろな日本の言語と文化の説明をしたいと思います。タイ語で進めたいと思います。日本人の方はまた次回から日本語でタイの言語と文化をご説明させてくださいね。よろしくお願いします。ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังมาอยู่กันในเทรนด์เดิมนะคะ ที่เราเคยติดตามกันมาตลอด นั่นก็คือเทรนด์โคโรนาไวรัสของโลกใบนี้นะคะ แต่วันนี้เฟิร์นอยากจะนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังคิดไม่ทันหรือไม่ทันคิดนะคะสำหรับเรื่องของโคโรนาไวรัส นั่นก็คือผลกระทบนะคะที่มีผลเกี่ยวเนื่องมาจากการแพร่เชื้อของโคโรนาไวรัสนั่นเอง เรื่องแรกเลยนะคะและเรื่องเดียวเลยในวันนี้ที่อยากจะนำเสนอนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ของการจำหน่าย อาหารเหล้าและสุราตามร้านอาหารหรือจำหน่ายออกมาข้างนอกนะคะ อย่างที่ทุกคนหลายคนอาจจะทราบว่ารัฐบาลไทยนะคะ ประกาศออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ว่าจะให้ร้านเหล้าร้านขายเหล้าทั้งส่งและปลีกปิดตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามการขายหรือจำหน่ายสุราทุกชนิดนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา สิบ วันตั้งแต่ สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ และตอนนี้ก็ได้ประกาศออกไปแล้วนะคะ มีผลบังคับใช้ใน สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วจริงๆ นับตั้งแต่วันนี้ เฟิร์นอยากจะมาให้แง่มุมแล้วก็ประเด็นตรงนี้นิดนึงในเรื่องการห้ามจำหน่ายสุรานะคะ ว่าในประเทศญี่ปุ่นน่ะสถานการณ์ณขณะนี้ค่ะ ในเรื่องราวเหล่านี้เขามีความแตกต่างกับบ้านเรายังไง หลายท่านอาจจะทราบว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน เฟิร์นใช้คำว่าประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ ไม่ได้ใช้คำว่าพรกฉุกเฉินเหมือนอย่างที่บ้านเราใช้นะคะ ประกาศภาวะฉุกเฉินออกไปแล้วเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะคะ โดยที่ประกาศภาวะฉุกเฉินเนี้ยประกาศเพียงแค่ เจ็ด จังหวัดทั่วญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำจังหวัดในเมืองใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแถบภาคกลาง ภาค ตะวันตกนะคะหรือแม้กระทั่งภูมิภาคคิวชูนั่นเองนะคะก็รวมกันแล้วรวมๆก็เป็นเจ็ดจังหวัดแต่นี้ในเรื่องของการขายเหล้าหรือจำหน่ายสุราเนี่ยเขามีความแตกต่างกับเราอย่างไร เฟิร์นขอใช้คำนี้นะคะอย่างที่หลายคนอาจจะทราบไปแล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะแม้ว่าจะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้บทปรับหรือบทบังคับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามอย่างไรเหมือนอย่างที่ประเทศไทยเราทำเนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นพระราชกำหนดหรือพรกนั่นเองแต่เป็นคำนี้ค่ะ เคียวรุกุโยเซ หรือการขอความร่วมมือเฟิร์นอยากจะให้ทุกคนจำคำนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าหลังจากวันนี้แล้วเรื่องราวที่เราจะพูดเกี่ยวกับญี่ปุ่นเราจะใช้คำนี้กันเยอะมากๆนะคะเพราะสถานการณ์ในญี่ปุ่นนะตอนนี้ไม่ใช่การประกาศในแบบพระราชกำหนดแต่เป็นในรูปแบบของการประกาศให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับรัฐบาลหรือ การขอความร่วมมือภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า เคียวโรกุ โยเซ เคียวโรกุโยเซ เคียวโรกุตรงนี้แปลว่าความร่วมมือค่ะ โยเซตรงนี้แปลว่าการขอร้องนะคะหรือ requirement นั่นเองนะคะ requirement หรือ requisition นั่นเองนะคะ การขอร้องเพื่อให้เกิดความร่วมมือนั่นก็คือการขอความร่วมมือจากประชาชนซึ่งคำนี้รัฐบาลไทยเคยใช้ช่วงแรกๆก่อนที่จะประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินจำได้ไหมคะคำเดียวกันแต่ว่าใช้ได้ไม่นาน รัฐบาลก็ต้องออกมาควบคุมด้วยตัวเองโดยการใช้กฎหมายเข้ามาบังคับเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่เฟิร์นบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะว่าเราควบคุมตัวเรากันเองไม่ได้ เราต้องให้กฎหมายมาควบคุม แต่ญี่ปุ่นเป็นชาติที่ใช้สังคมควบคุมกันเองได้รัฐบาลขอความร่วมมือหรือเคียวเรกุโยเซเขาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนั่นเองแต่นี้มันมันมีเรื่องหรือว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับการขอความร่วมมือเนี้ยมาเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสุราในญี่ปุ่นยังไงเฟิร์นอยากจะอธิบายอย่างนี้ค่ะ ในบ้านเราณตอนนี้นะคะการจำหน่ายสุราคือถือเป็นบทห้ามตลอดสิบวัน ห้ามจำหน่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย นะคะตลอดช่วงสิบวันเลยเพราะว่าอ่ะโอเคมันอาจจะมีช่วงของภาวะสงกรานต์นะคะเทศกาลสงกรานต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะที่คนจะกินจะดื่มกันอยู่แล้วรัฐบาลก็เลยกลัวตรงนั้นด้วยดังนั้นก็เลยประกาศตรงนี้ออกมาแต่ว่าในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมันเป็นการขอความร่วมมือการขอความร่วมมือในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ เฟิร์นขออ่า สอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการจำหน่ายสุราทั้งในไทยและในญี่ปุ่นณสถานการณ์ตอนนี้อยู่อีกสองคำ นะคะคำแรกคือคำนี้ค่ะ โอซาเกะโนะฮัมไบคินชิ โอซาเกะโนะฮัมไบคินชิ นะคะ โอซาเกะอย่างที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ มันคืออะไรคะเหล้าสาเกที่คนไทยเราเรียกสาเกสาเกเนี่ยแหละค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอซาเกะนะคะ และฮัมไบคินชิมาแยกแยกดูทีละตัวเลย ฮัมฮัมตัวนี้นะคะ แปลว่าฮัมไบตัวนี้แปลว่าการขาย การขาย ขายใบตัวนี้ถ้าอ่านเป็นออกเสียงภาษาญี่ปุ่นก็คืออุลุแปลว่าขายนั่นเองฮันตัวนี้แปลว่าการจำหน่าย การแจกจ่ายหรือการกระจายออกไปนะคะฮัมใบตัวนี้ก็คือการจำแนกแจกจ่าย หรือกระจายขายออกไปนั่นเองนะคะคินชิตัวนี้แปลว่าการห้ามค่ะ คินคินหรือคินจิราเรหรืออ่านแบบญี่ปุ่นคือคินจิราเรหรือแปลว่าห้าม และชิตัวนี้แปลว่าหยุด หยุดหรือ stop การห้ามให้หยุด หยุดนั่นเองนะคะ การห้ามปรามนะคะ หรือข้อห้ามนะคะ ห้ามขาย ห้ามการขาย ห้ามการขายอะไร ห้ามการขายสุราหรือเหล้านะคะ โอซาเกะโนะฮัมไบคินชิ ในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ไม่มีกฎเกณฑ์นี้นะคะ แต่ว่าเป็นอย่างที่เฟิร์นบอกการขอความร่วมมือจากรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นในลักษณะอย่างนี้ค่ะ เฟิร์นไปได้ยินมาจากเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกกันว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็คือรู้กันอยู่แล้วทั่วโลกเนาะ ร้านอาหารร้านเหล้า เป็นสถานที่ที่จะทำให้เกิดการชุมนุมชนมากที่สุด และเหมาะแก่การแพร่เชื้อที่สุด ดังนั้น หลายๆประเทศถึงสั่งปิด อ่า facility ประเภทร้านอาหารหรือร้านเหล้าก่อนเลย ญี่ปุ่นขอความร่วมมืออย่างนี้ค่ะ ในกรณีญี่ปุ่นขอความร่วมมือว่าให้ขายเหล้า นะคะ ให้ขายเหล้าเนี่ยได้ถึง เวลาหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่ม เขาขอความร่วมมือว่าให้ร้านอาหารที่มีการขายเหล้าขายเหล้าถึงแค่หนึ่งทุ่มแล้วส่วนใหญ่ออฟฟิศในญี่ปุ่นขายกันยังไงอะคะออฟฟิศในญี่ปุ่นทำงานยังไงอะคะทำงานเลิกหกโมงสิคะบางทีมี โอ ที บ้างอะไรอีกใช่ไหมคนญี่ปุ่นทำงานหนักมันเลิกหกโมงเพื่อที่ไปกินเหล้าให้ทันหนึ่งทุ่มมันไม่มีอยู่แล้ว มันก็เหมือนเป็นการบังคับไปในไกลๆว่าเฮ้ยคุณขายไม่ได้นะถ้าเกิดคุณขายเกินหนึ่งทุ่ม ถูกไหมคะ แต่เขาใช้คำว่าขอความร่วมมือ มันมันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนะในกรณีของญี่ปุ่น ขอความร่วมมือคำนี้คนไทยโอ้แหกข้อไปถึงไหนละใช่ไหมแต่คนญี่ปุ่นไม่ค่ะ คนญี่ปุ่นรับผิดชอบต่อสังคมในระดับหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการแพร่กระจาย และให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในระดับหนึ่งด้วยเช่นกัน นะคะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นหลายที่หลายคนออกมานะคะ สร้างกระแสใน Twitter เป็นอย่างมากว่าขอความร่วมมืออ่ะมันไม่ได้ช่วยหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันก็ต้องกินต้องอยู่ใครมันจะมาปฏิบัติตามใช่ไหมคะ ให้ขายเหล้าถึงได้แค่ทุ่มเดียวเอง ยังไม่พอค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโตเกียวนะคะมิสโคอิเกะนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงคุณโคอิเกะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดโตเกียวเนี่ย ก็ออกมาประกาศด้วยว่าร้านอาหารร้านเหล้านะคะ ทุกชนิดในโตเกียวอยากขอความร่วมมือที่จะให้ปิดณเวลาสองทุ่มนะคะ ซึ่งการปิดณเวลาสองทุ่มเนี่ยค่ะ ก็ลำบากอีกเหมือนกัน แทบจะไม่ต้องขายเลยใช่ไหมคะ อย่างร้านเหล้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องขายเลยเอาจริงๆ เพราะว่าคนที่จะมากินอาหารกินดื่มกันได้จริงๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็คือการขอความร่วมมือ แต่ไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้ห้าม ถ้าคุณจะเปิดเกิน คุณก็ไม่ได้ถูกปรับ ไม่ได้ถูกจับเข้าคุกเหมือนบ้านเราโดนปรับ สี่หมื่น จับเข้าคุกนะคะ อ่า สองปีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี ไม่มีกฎเกณฑ์นั้นนะคะ แต่ขอความร่วมมือว่าขายเหล้าได้ถึงหนึ่งทุ่ม และปิดร้านไปเถอะตอนสองทุ่มนะคะ โอเค คำศัพท์คำสุดท้ายที่อยากจะมาสอนในวันนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับร้านเหล้าของเรานะคะ มันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เฟิร์นพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือคำนี้เลยค่ะ คำนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอากระดาษมาบังหลังนิดนึง เดี๋ยวจะมองไม่เห็น คือคำนี้ค่ะ 飲食店の閉鎖制限時間ยาวหน่อยนะคะ ยาว แต่เดี๋ยวจะอธิบายแบบว่า separate แยกกันเลยทีละตัวนะคะ โดยรวมๆแล้วนะคะ แปลออกมาก็คือแปลว่าเวลากำหนดจำกัดการเปิดการปิดร้าน เอาใหม่ค่ะ เวลาเฟิร์นเฟิร์นขอไม่ใช้คำว่ากำหนด เวลาจำกัดการปิดร้าน จำกัดมันมีคำว่าจำกัดอยู่ เวลาจำกัดการปิดร้านนะคะ เริ่มมาจากคำว่า อินโชกุเต็น ก่อน อิน ตัวนี้ โนมุ จำได้ใช่ไหมอ่า ใครเรียนคันจิมาแล้ว โนมุ ดื่ม โชกุ ตัวที่สอง กิน ทาเบรุ ใช่ไหมคะ เทน ตัวที่สาม หรือ โอมิเซะ ก็คือร้านค้า อินโชกุเต็น ก็คือร้านกินดื่มนะคะ ก็คือร้านอาหารหรือว่าร้านเหล้านั่นเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาใช้บ่อยนะคำนี้จำเอาไว้จะดีกว่า อินโชกุเต็น นะคะ แปลว่าร้านกินดื่ม ร้านเหล้า ร้านอาหารนั่นเอง และต่อมาคือคำว่า เฮซะจิกังเฮซะเซเกนจิกัง เฮซะ เฮ ตัวนี้ชิเมรุนะคะ อ่านแบบญี่ปุ่นคือชิเมรุ แปลว่าปิดนะคะ สะตัวนี้นะคะ ฮูสะนะคะ หรือว่าตัวสะตัวนี้นะคะ แปลว่า ซีลอะค่ะ ซีลก็คือซีลปิดอะค่ะ ซีลปิดหรือซีลปิด ก็คือการปิดนั่นเอง เฮสะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเป็นคำยากหน่อยก็คือการปิดเนี่ยก็คือเฮสะ ต่อมาเซเกน เซเกนแปลว่า restriction หรือว่าการจำกัดนะคะ ความจำกัดหรือการจำกัดเขาใช้คำว่าเซเกน จิกังหลายคนรู้อยู่แล้ว แปลว่าอะไรคะ เวลานั่นเองนะคะ เฮสะเซเกนจิกังเอามารวมกัน แปลจากหลังมาหน้าถูกไหมภาษาญี่ปุ่น เวลาจำกัดการปิด นะคะ ปิดอะไร ปิด อินชกเต็น ปิดร้านกินดื่มนะคะ เวลาที่ใช้จำกัดการปิดร้านกินดื่มนั่นเองนะคะ เอาอีกที่ อินชกเต็นโนเฮสะเซเกนจิกัง โอเค ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปคือที่ญี่ปุ่นตอนนี้ไม่มี อินชกเต็นโนเฮสะเซเกนจิกัง แต่เป็นในลักษณะของเคียวโรกุโยเซ ก็คือการขอความร่วมมือให้ปิดในระยะเวลาที่สมสมควรหรือเหมาะสมนั่นเองนะคะ แต่ไทยมีใช่ไหม อินชกเต็นโนเฮสะเซเกนจิกัง ตอนนี้ก็คือเราเคอร์ฟิวที่สี่ทุ่มถูกไหมคะ อินชกเต็นโนเฮสะเซเกนจิกัง ก็คือถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนี่คือหมายถึงต้องถึงบ้าน ห้ามอยู่ข้างนอก ดังนั้นนั่นหมายความว่าร้านอาหารต้องปิดก่อนสี่ทุ่ม ถูกไหมคะ คือมันโดนเคอร์ฟิวไปในตัว เคอร์ฟิวการกลับบ้านก็คือเคอร์ฟิวการปิดร้านอาหาร ร้านค้าหรือว่า facility ต่างๆนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆกันไปสามคำนะคะ ยากนิดนึง แต่ว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงเฟิร์นมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจที่จะมาสอนมาบอกอีก เดี๋ยวจะเอามาลง YouTube อีกนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ และสำหรับผู้ Subscriber คนใหม่นะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ เฟิร์นจะพยายามนำเสนอเนื้อหาที่ดีๆ และเป็นประโยชน์เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นและไทยต่อเนื่องตลอดไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ มินาซัง บาย